สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะขอพูดเรื่องของโฆษณาที่เกี่ยวกับคำว่า overclaim นะครับ overclaim เนี่ยแปลง่ายๆเพื่อนๆเลยว่ามันคือการโฆษณาอะไรบางอย่างที่มันเกินจริง เกินปกติ เกินขีดที่มันเป็นความเหมาะสม พูดเรื่องนี้ทำไม สัปดาห์ก่อนคงได้ยินข่าวเรื่องเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มบาวแดงนะครับที่โดนลงโทษไปว่าการโฆษณามีวิตามินบี
ความคิดในทุกเรื่องที่ทำ ความคิดจะนำคุณค่าสู่ชีวิต
สิบสองเนี่ย มันเป็นเรื่องเกินไปนะครับจริงๆตอนที่บาวแดงออกมาเนี่ย
พี่แอดคะทำยังไงถึงมีความคิดดีๆตลอดเวลาคะ
และมีโฆษณานี้ออกมาเนี่ยหลายคนก็ตั้งคำถามว่า
ความคิดดีๆเกิดจากสมองดีๆ
มันเป็นไปได้ไงที่เครื่องดื่มชู
แล้วทำยังไงถึงจะมีสมองดีล่ะคะ
ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารดีๆที่มีประโยชน์ต่อสมอง
กำลังเนี่ย จะต้องมีวิตามินเพื่อบำรุงเพราะว่าจริงๆแล้วโดย ทิศทางของตัวโฆษณากับ product เนี่ย
เคล็ดลับสมองดีของพี่แอด
มันคนละทางกันเลย
อยากให้คนไทยหัวดีสมองดี
แต่เรื่องนั้นจบไปแล้วเรื่องใหม่คือ
คิดอะไรดีๆ เพื่อตัวเองและสังคม
ถ้าคุณผู้ชมลองดูโฆษณาบ่อยๆนะครับจะพบว่าตอนนี้มันจะมีซุปไก่สกัด ผมไม่บอกยี่ห้อนะครับแล้วก็นม สองสาม ยี่ห้อนะครับสอง Product อันเนี้ยนะครับทำหน้าที่ฟังก์ชันคล้ายๆกันเลยก็คือว่าแม้จะเป็นเรื่องเครื่องดื่มเหมือนกันเนี่ยแต่ผลปลายทางจากการดื่มเนี่ยเขาบอกว่า นมยี่ห้อหนึ่งบอกว่ากินนมแล้วเนี่ยเล่นเปียโนเก่งนะครับเขาใช้ภาพอะไรบางอย่างเพื่อสื่อสารตรงนี้แม้ไม่พูดเป็น wording ตรงๆอีกยี่ห้อหนึ่งบอกว่ากินนมแล้วเล่นกีฬาเก่งจนมีภาพของการติดทีมโรงเรียน ซุปไก่สกัดอีกยี่ห้อหนึ่งอันนี้รุนแรงมากมีภาพออกมาทาง print ad มีภาพออกมาทาง พาหนะต่างๆนะครับว่าเมื่อดื่มทุกวันทุกวันเนี่ยจะทำให้เมื่อเติบโตขึ้นเนี่ยคิดวิชาคณิตศาสตร์ได้เก่ง นะครับสินค้าเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูกันตรงๆนะครับพูดอย่างเอาใจช่วยด้วยซ้ำเนี่ยสามารถที่จะใช้กลยุทธ์เนี่ยในการโฆษณาไปยัง ความดีความเด่นอื่นๆได้แต่ว่าพอ กระโดดเข้ามาสู่การบอกว่าคุณดื่มยี่ห้อนี้เล่นเปียโนได้คุณดื่มยี่ห้อนี้เป็นนักฟุตบอลได้คุณเล่นอันนี้คุณคิดวิชาเลขเก่งเนี่ยนี่คือ overclaim แบบหนึ่งของโฆษณาเมืองไทยมีคำถามก็คือว่าในอเมริกาเนี่ย overclaim จะทำไม่ได้เลยครับถ้าไม่ถูกตรวจสอบโดยภาคประชาชนแต่ในบ้านเราเนี่ยจะเห็นว่าแม้บริษัทโฆษณาที่เป็นพวกแบรนด์พวก fighting นะครับออกมาเยอะแยะมากมายก็คือมีโฆษณา independent เกิดขึ้นมาเยอะมีโฆษณา mainstream เกิดขึ้นมาอยู่แล้วเนี่ยแต่การเข้าไปควบคุมการ overclaim เนี่ยถ้าจะไม่เคยเกิดขึ้น ครั้งหนึ่งเมื่อสามปีที่แล้วเคยมีคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมโฆษณาเนี่ยทำภาพและข้อมูลเกินเหตุแต่ว่าไม่มีใครเลยที่เข้ามาตรวจสอบควบคุม มีครีเอทีฟบอกว่าเพราะว่าโฆษณาต้องการข้อมูลที่มันเป็นดราม่าแต่ในความเป็นจริงเนี่ยคำว่าดราม่าเนี่ยคือการใส่ภาพบางภาพไปเพื่อทำให้คนดูเนี่ยเห็นภาพและสนุก entertain เร้าอารมณ์ถ้าเป็นละครก็ตบตีกันถ้าเป็นเพลงก็อาจจะเป็นท่า lead กีตาร์ร็อกนะครับแต่ overclaim ในโฆษณาบ้านเราเนี่ยพูดตรงไปตรงมาเนี่ยมันส่อ ไปในทางหลอกลวง แถมล่อลวงด้วยนะครับ ผมคิดว่าโฆษณาในเอเชียเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ย standard ไม่เท่ากัน นั่นทำให้มันการเป็นการเปิดช่องว่าทำไม overclaim มันถึงถูกนำมาใช้ได้ และในความเป็นจริง อยากจะเรียนถามคุณผู้ชมว่า คุณผู้ชมคิดว่าจริง ๆ แล้วนมยี่ห้อหนึ่งเนี่ยกินแล้วเนี่ยเด็กสามารถโตขึ้นมาเล่นเปียโนเก่งไหมนมยี่ห้อสามารถโตขึ้นมาเล่นเป็นนักฟุตบอลหรือเปล่านะครับทำไมต้องเป็นภาพคนเด็กเล่นเปียโนแล้วก็ฟุตบอล เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เด็กผู้หญิงนะครับ มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยตอนเด็กๆเนี่ย ถ้ามีฐานะสักนิดนึงก็จะถูกนำไปเรียนเรื่องเปียโน นมยี่ห้อนี้ก็เลยจับตลาดกลุ่มนี้ขณะเดียวกัน sport marketing ที่โถมตัวรุนแรง มาจากไทยพรีเมียร์ลีกมาจากฟุตบอลโลก ก็เลยทำให้เกิดโฆษณาที่ต้องเกี่ยวกับกีฬา คุณจะพบว่าเวลาดื่มนม เด็กผู้ชายจะมีภาพของการเป็นนักเทนนิสหรือเตะฟุตบอล ผู้หญิงไม่นักบัลเล่ต์ก็เล่นเปียโน แต่ทั้งหมดเท่านี้คือส่วนหนึ่งที่เราตั้งคำถามต่อ Overclaim Culture สวัสดีครับ